ก่อน พี่นภาพรสวัสดีค่ะพี่นนท์คำแดงสวัสดีค่ะน่ารักมากอ่ะ <laughs> พามาตากแดดมา เนี่ยแหละตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานเรา มาแล้วรอบนึงนะ หนูมาแล้วรอบนึงแต่ว่า จอดรถไว้นู่นนะ จอดรถไว้ตรงนู้นนะคะพี่ทอมสวัสดีค่ะมวยไทยสวัสดีค่ะ น่าจะปลูกหญ้าแพงโกล่าตรงนี้มันเป็นนาพี่ดวงเพนสวัสดีค่ะมวยไทยสวัสดีค่ะแล้วก็พี่รีนะพี่สุชาติไถนาทำไร ไถนาทำหนูไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหนูว่าจะปลูกหญ้าแพงโกล่า นะอยากรวย ขายข้าวไม่รวย ลืมแว่นแน่มาแล้วรอบนึงนะพอจะขึ้นไลฟ์แล้วลืมแว่นต้องกลับไปเอาแว่นอีก สวัสดีพี่ทุเรียนค่ะแล้วก็ผู้ใดนี่แม่พี่นันทพรเหรอโอ้ยพี่นงครานสวัสดีค่ะ <coughs> เดินจะหอบเลยนะไกลอยู่นะ จากนู่นแหละค่ะ เจ้า นู่นอะเห็นไหมจากบ้านหลังนู้นอะแม่เดินมานะหนูเดินมาจากบ้านนู้นแหละ จอดรถไปตรงนู้นแหละค่ะ ลืมแว่นอะจะขึ้นไลฟ์ลืมแว่นไม่มีแว่นเหมือนคนตาบอด หนูจะปลูกหญ้าแพงโกล่า มีน้ำให้เหรอหนูดูก่อนมันจะมีแหล่งน้ำอยู่มันจะมีน้ำอยู่ ฝั่งนี้นะ ตรงป่าเขียวๆอะค่ะน้ำมันจะมีหนองน้ำอยู่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่าหนูจะดัดแปลงเป็นสระได้ไหม ฝากขวดน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วค่อยไปเถอะ ให้แดดอ่อนกว่านี้ก่อน พี่ก็ หนูนี่ก็บ้าจี้นะ บ้าจี้ตามไปด้วย พี่ชัยอ้นสวัสดีค่ะ ป้าดิ้งดองเยอรมันสวัสดีค่ะ มันจะมีแหล่งน้ำอยู่นะหนูขุดสระแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้ไหม เมษาขอที่ดินปลูกกระต๊อบสักหลังสิคะอยากไปอยู่กับชีวิตบ้านๆมาอยู่บ้านสวนหนูมา บ้านสวนหนูไม่มีคนอยู่เลยมาพี่มา มาอยู่ด้วยกัน อันนี้ไถแล้วให้พ่อปรับนะ ไถแล้วจะให้พ่อปรับเพราะว่าที่มัน ไม่ได้ระดับน่ะ แล้วเวลาเราจะขังน้ำมันไม่ได้พี่